สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคน มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดอันเมนูปูอัดทอดกรอบเนาะจ้ะ ปูอัดทอดกรอบแม่ปอยก็สิพาทุกคนเฮ็ดสองแบบ แบบแรกแม่ปอยก็เลือกปูแบบนี้เนาะ ปูเบนโตะเนาะจ้ะ จะปูเบนโตะนี่แม่ปอยจะมาเอามาเฮ็ดเป็นแบบเส้นๆฝอยๆแม่พี่น้อง แล้วก็อีกอันนึงแม่ปอยใช้ของยี่ห้ออันนี้ อาซามิเนาะจ้ะ อันนี้แม่ปอยก็จะเอามาเฮ็ดเป็นแบบแผ่นๆจ้ะ แล้วก็แป้งทอดกรอบ แม่ปอยก็จะเป็นตัวนี้จ้ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวแม่ปอยพาไปเฮ็ด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube แม่ปอยพาเพลินในเด้อจ้า แม่ปอยจะกับสิพาเฮ็ดอันแบบเส้นก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดึงอันนี้มันออก ดึงพลาสติกห่อมันออก แต่พี่น้องก็บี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 แบบนี้เลยจ้ะ บีบีแล้วเฮ็ดมันเป็นฝอยๆแบบนี้ นี่พี่น้อง บีบีเฮ็ดเป็นฝอยๆแบบนี้ ของยี่ห้อนี้เขาจะเฮ็ดเป็นฝอยๆน่ะ จะเฮ็ดง่าย เพราะว่าในปูอัดมันกัดนี่ไหมพี่น้อง มันเป็นเส้นๆแบบนี้นะนี่เห็นไหม เราก็บีบีบีออกเลยนะพี่น้อง มันก็แตกออกจากกันเลยนะ จับจับจับแบบนี้ นี่จ้ะ สีออกเป็นเส้นนี่จ้ะอืมพี่น้อง มันก็สิได้เป็นเส้นๆแบบนี้จ้ะ อ่ะแม่ปอยสิพาเฮ็ดเป็นแบบแผ่นบัดทีนี้ นี่เป็นแบบแผ่นเนาะพี่น้อง ตัวนี้เอาไว้สำหรับเฮ็ดแบบแผ่นพี่น้อง พี่น้องก็พื้อออกแบบนี้เลยเนาะ นี่พี่น้อง ตัวนี้เฮ็ดเป็นแบบแผ่น แกะออกจากอันเกียอันพลาสติกมันออกก่อนพี่น้อง ค่อยๆม้วนออกม้วนออกแบบนี้พี่น้อง นี่ก็ฉีกแบบนี้ จ้า แต่ในส่วนที่อันเป็นแผ่นนี่จ้ะพี่น้อง ในส่วนที่อันเป็นแผ่นจะเป็นแบบนี้ นี่เนาะ นี่จ้ะ พี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเลยจ้ะ จ้า จ้ะพี่น้องหลังจากที่แม่ปอยเฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้แล้วเนาะพี่น้อง นี่จ้ะอันนี้แม่ปอยก็เฮ็ดเป็นแบบแผ่นๆไว้แล้วนี่พี่น้อง เป็นแผ่นๆแล้วก็เอาอัน แป้งแป้งทอดกรอบนะพี่น้องโรยเลยจ้ะ โรยโรยโรยเลยจ้ะ บ่ต้องใส่หลายคักเด้พี่น้อง ขยำขยำแบบนี้เนาะจ้ะ คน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 ให้แป้งมันนั่นจับ จับอันเนื้อปูอัดเนาะพี่น้อง จ้ะ อ่ะ นี่จ้ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ จ้ะพี่น้องจะเป็นแผ่นๆแบบนี้จ้ะ จ้ะอันนี้เรียบร้อยแล้ว ยก เอาไว้ก่อน อันนี้พี่น้องก็มีอันเป็นเส้นๆพี่น้องเฮ็ดแบบเส้นๆใส่ช้อนหนึ่งคือกันพี่น้องอันนี้นะ แป้งทอดกรอบแม่ปอยก็ใส่ช้อนหนึ่งคือกัน ขยำคือเก่าแล้วพี่น้อง จะ สีกให้มันได้เส้นน้อยๆเด้อจ้า นี่เห็นบ่พี่น้องสวยบ่ บ่ให้เส้นมันติดกันพี่น้อง ถ้าติดกันยามทอดออกมาน่ะมันมันบ่งามมัน แป้งมันสิติดกันเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็น <clears throat> อันนี้แบบเส้น อันนี้แบบแผ่นนะพี่น้อง ไปเฮาเอาไปทอดจ้ะ แม่ปอยก็สิทอดใส่ไฟกลางเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง น้ำมันแม่ปอยก็เริ่มร้อนแล้ว แล้วเทสเบิ่งพี่น้อง เทสเบิ่งว่าจั่งใด นี่จ้ะ เดี๋ยวรอ รอ รออีกจักหน่อยพี่น้อง น้ำมันยังบ่ทันได้เดือดแรงปานใด นี่จ้ะ ตอนนี้น้ำมันก็เดือดแล้วเรียบร้อย แม่ปอยเลือกเอาแบบแผ่นเนาะจ้ะ ทอดแบบแผ่นก่อน จ้ะพี่น้องคนบ่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ คนดูๆ บ่ให้มันติดกันเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ คนดูๆเลยพี่น้อง แม่ปอยใส่ไฟกลางเด้อจ้านี่ ในการทอดเทื่อนี้ พี่น้อง ตอนนี้ปูอัดแบบแผ่นเราก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ เริ่มเหลืองแล้ว คนไปเรื่อยๆ อีกจักหน่อยก็ตักขึ้นได้พี่น้อง ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยจ้ะ อืม แผ่นแบบสวย ต่อไปแม่ปอยก็จะเอาแบบเส้นลงเด้อจ้ะพี่น้อง ลงไปเลยจ้า แบบเส้นลงไปเลยจ้า คนไปเรื่อยๆพี่น้อง คนดูๆเด้อจ้า พี่น้อง แม่ปอยอั่นบ่แนะนำให้พี่น้องแบบผสมแป้งไว้แล้วไว้โดนๆนะแหมพี่น้อง ผสมแป้งทิ้งไว้โดนๆนะแม่ แม่ แม่ปอยบ่แนะนำเลยจ้ะ เพราะว่ามันจะให้จับตัวกันเป็นก้อน เพราะว่าในปูอัดมันมีน้ำอยู่ มันจะคายน้ำออกมาให้แป้งเรามัน มันเปียกหั้นแหมพี่น้อง แม่ปอยแนะนำว่าคือถ้าเอาแป้งใส่ปึ๊บให้พี่น้องทอดทันทีเลยเด้อจ้าเด้อ นี่จ้ะ คนไปเรื่อยๆเลยจ้า พอสีเหลืองสวยงามก็ตักขึ้นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้ะ อันนี้แบบเส้นพี่น้อง เป็นไงจ้ะ เป็นตากินบ่จ้ะ แซ่บบ่ อันนี้ก็เป็นแบบแผ่นพี่น้อง แบบแผ่นเนาะ จ้ะ ผู้ใดจะเอาไปลองเฮ็ดตามเบิ่งก็ลองเบิ่งนะจ้า สูตรนี้กรอบนานบ่อมน้ำมันนะจ้า สูตรนี้ สูตรกรอบนานไม่อมน้ำมันจ้า นี่จ้ะ ผู้ใดที่แบบมักกินกับซอสพริก ซอสมะเขือเทศ หรือน้ำจิ้มไก่ก็ได้เด้อจ้า หรือว่าจะกินเปล่าๆก็แซ่บพี่น้องกรอบ เป็นมันๆกรอบๆเนาะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อจ้า มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า